สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับพระหลวงปู่โต๊ะครับ พิมพ์ปิดตาเงินล้านครับ ตะกรุด2ดอกนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้จริยาในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับเรามาเริ่มต้นกันครับนี่ครับองค์นี้เป็นเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ พระปิดตาเงินล้านแช่น้ำมนต์ครับ แช่น้ำมนต์ทุกองค์ครับ ครับ ท่านต้องดูคราบน้ำมนต์ให้ออกนะครับเหลืองครับ เหลืองสีพิกุลอ่อนๆครับเห็นไหมครับ การแช่น้ำมนต์ครับเนื้อใบลานก็จะย่นเหมือนหนังช้างเลยนะครับ ครับพระอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ มันถึงจะเรียกว่าดูง่ายนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ คิดอย่างที่ตามความคิดของผมหรือไม่ครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ท่านมีความคิดเห็นตรงกับผมหรือไม่ครับ พระอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ครับ ถ้ามันดำๆอยู่นะครับจุ่มไม่มีคราบน้ำมนต์สีเหลืองอ่อนๆเท่านี่สีพิกุลอ่อนๆนี่ครับ นี่ครับคราบน้ำมนต์ครับจุ่มเห็นไหมครับเป็นย่นเหมือนหนังช้างเลยครับเห็นไหมครับรอยเหนอะต่างๆนี่ครับ ท่านเห็นไหมครับรอยเหนอะต่างๆครับ ครับ ความแห้งเขายังไม่แห้งครับเวลาเขายุบย่นย่อครับดูและชมอย่างเข้าใจครับองค์นี้เป็นปิดตาเงินล้านตะกรุด2ดอกนะครับเนื้อใบลานนะครับองค์นี้ครับสวยครับ ย่นเป็นหนังช้างเลยครับ ครับดูครับใครทำอย่างนี้ได้ทำมาให้ดูหน่อยนะครับ ครับถ้าไม่จะเกิดจากธรรมชาติของ องค์พระเองแล้ว ทำให้ผมดูหน่อยครับ ส่วนมากเป็นเนื้อใบลานจะเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับความคมชัดลึกต่างๆนี่ครับร่องรอยในลึกนี่ครับในร่องนี่ครับ ความลึกความคมชัดตามนิ้วไม้นิ้วมือนี่ครับใบหูยังงอนนะครับ ใหญ่งอนใหญ่นะครับสังกัจจายปิดตาเนี่ยพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ ท่านสร้างได้สวยงามมากครับ นี่เป็นเนื้อใบลานครับตะกรุด2ดอกแช่น้ำมนต์ครับ ตะกรุดเงินนะครับ ครับตะกรุดเงินแช่น้ำมนต์ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับความย่นความเหี่ยวความย่นครับจุดนี้ก็มีความสำคัญนะครับไม่แอนเล็กน้อยครับ บางองค์ก็แอนน้อยกว่านี้หน่อยครับ อย่างเนื้อเกสรที่ผมถ่ายทำไปลงที่แล้วแอนน้อยกว่านี้นิดนึงครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับผมเข้าใจตามความเข้าใจส่วนตัวผมนะครับ เนื้อใบลานกับเนื้อเกสรเนี่ยเขาจะเป็นคนละแม่พิมพ์กันนะครับแต่คนทำคนสร้างก็ทำเดียวกันครับ ลักษณะกันเหมือนกันเกือบ 100% ครับ ครับดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจนะครับความคมชัดลึกต่างๆเหมือนกันหมดครับเกศาก็เหมือนกันครับ ครับดูครับมีเส้นเกศาครับ องค์นี้มีเส้นเกศานะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับย่นเหมือนหนังช้างเลยครับ พระอย่างนี้ถึงจะแท้นะครับ ครับ ดูดีครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับผลหมุนให้รอบๆด้านให้ท่านชมครับ ให้คนที่เขารู้เขาดูเป็นจริงเขาจะได้พูดเขาจะพูดความจริงหรือไม่นั้น มันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับ ครับ ครับสัจธรรมนะครับเป็นความจริงครับ ถ้าพูดความจริงก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ครับ ถ้าอย่ามุสานะครับ อย่ามุสาครับ ผมจะไม่มุสาเด็ดขาดครับส่วนตัวผมนะครับ คุณอย่าฟังเข้าใจผิดนะครับ ครับอย่าร้อนตัวนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ใครอยากชมองค์จริงมาชมเลยครับที่จังชั่นตึกแดงครับ ชั้น2ครับ ร้านบารมีอาจารโรครับเปิดทุกวันครับวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ เปิดทุกวันครับมาชมได้ครับขึ้นบันไดเลื่อนมาเจอเลยครับร้านบารมีอาจารโรครับ มองหาป้ายก็เห็นนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมครับชมไปด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับย่นเหมือนหนังช้างเลยครับ ส่วนมากหลวงปู่โต๊ะนี่นะครับ พระท่านจะมีเนื้อเก่าผสมนะครับเนื้อองค์พระที่ท่านชำรุดท่านสะสมเอาไว้ครับเอามาบดและ ตำบดตำใส่นะครับ แล้วผสมในองค์เนื้อครับถ้าไม่มีกากาด่างๆนะครับ เป็นพระถอดพิมพ์นั่นแหละครับ แต่บางทีมันก็อาจจะทำได้นะครับเพราะไปเอาเนื้อผงอย่างอื่นมาใส่ก็ได้ครับ มันก็พรางตาได้สำหรับคนไม่เห็นของจริงครับนี่ครับย่นเหมือนหนังช้างข้างน้ำมันต้องดูด้วยนะครับ พิจารณาอย่างละเอียดนะครับ ผมทำความเข้าใจกับทุกท่านครับที่ชอบคลิปผมครับ คนไหนชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ ผมยังมีอีกหลากหลายรุ่นครับ ครับชมไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่ชอบไปดูช่องอื่นนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ถ้าคุณอยากจะคอมเมนต์คุณเอาผ้าของคุณที่มีดีกว่ามาลงเขาจะได้รู้ ว่าคุณพูดความจริงหรือความเท็จครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ นี่ครับ มันย่นเหมือนหนังช้างเห็นไหมครับเนื้อกะกะครับด่างๆครับ ครับเห็นไหมครับความย่นนะครับ ความเข้มขังนะครับความย่นนี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ คราบน้ำมนต์จะเห็นไหมครับ จะเหลืองๆนะครับ คราบน้ำมนต์ของท่านจะออกเวลานั่นแห้งขึ้นมาจะออกเหลืองๆครับเหลืองอมขาวครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับใครมีองค์จริงเอามาลงนะครับมีอย่างนี้เอามาลงได้ครับ มาเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ สร้างสาธารณะให้ทำให้วงการพระมันสะอาดขึ้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ กำไรข้อมือข้อเท้าครับ ความคมชัดลึกนี่ครับริ้วรอยต่างๆนะครับต้องดูด้วยนะครับ ต้องชมนะครับของเลียนแบบก็คือเลียนแบบครับดูรู้ครับ แต่มันจะพรางตาได้สำหรับคนที่ไม่เห็นของจริงครับ ประจวบกับฟัง นิยายน้ำเน่าครับเล่าเรื่องแล้วก็หลงแล้วครับ เข้าทางเขาเลยครับดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ผมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะครับ ผมพูดโดยรวมครับถ้าใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับคนไหนทำก็เป็นอย่างที่ผมพูดแหละครับ ถ้าไม่ทำก็แล้วไปครับ สุดแท้แต่นะครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับ ริ้วความคมชัดนี่ครับ นี่ครับความลึกของยันนี่ครับความลึกนะครับ ความคมชัดครับ นี่ครับเนื้อใบลานเขาย่นเหมือนหนังช้างเลยเห็นไหมครับ คราบน้ำมนต์เขาจะออก สีเหลืองอ่อนๆครับสีพิกุลอ่อนๆครับดูครับนี่เนื้อใบลานนะครับ จุ่มน้ำมนต์แล้วก็ขึ้นคราบน้ำมนต์อย่างนี้นะครับ ครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านที่ชอบคลิปผมได้ดูคลิปผม คิดไปในทางเดียวกันกับผมหรือไม่ แต่คิดเป็นทางเดียวกันกับผมมาสะสมอย่างนี้นะครับถึงจะแท้ครับ ครับตามความคิดส่วนตัวผมนะครับ ครับ ถ้าคุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณเชื่อก็โอเคครับตกลงกันครับอยากจะเช่าจะซื้อมาขาย เอามาชมได้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อยากจะชมองค์จริงเอามาเชิญนะครับนี่ครับเรามีพระให้ดูครับ ให้ชมครับชมฟรีครับ ไม่ต้องเสียสตางค์หรอกครับ ครับชมก่อนชอบค่อย เรียนรู้และศึกษาก่อนครับก่อนเช่าซื้อครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับขอบข้างครับ นี่ครับเป็นในพิมพ์นะครับเขาจะไม่เลี่ยนนะครับ เขาจะมีแพ้ไม่พิมพ์ครับ มีขยักขย่อนนะครับ ครับถ้าเลี่ยนเป็นพระถอดพิมพ์นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับดูครับ ครับเห็นไหมครับคราบน้ำมนต์ครับ ความยุบย่นย่อต่างๆท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบเลยนะครับ ชมไปด้วยกันฟังด้วยกัน พิจารณาด้วยกันช่วยกันคิดครับช่วยกันครับ สร้างสมครับสะสมครับเรียนรู้ครับ ครับสิ่งที่เราไม่รู้ยังมีเยอะนะครับ ครับ สตอรี่ต่างๆของแต่ละใครก็ขอคุณท่านพิจารณาครับ ของผมก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ สตอรี่ของผมคุณก็ไม่ต้องเชื่อนะครับคุณต้องพิจารณาอย่างมีสติ ครับและปัญญาของท่านเองครับ จึงจะได้พระแท้ครับเห็นไหมครับ เส้นเกษาครับมีหลายเส้นอยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับอยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ พระผมที่จะตรงหนังสือเล่มพาสุรธรรมนะครับ พาสุรธรรมครับ จัดเรียบเรียงโดยลูกศิษย์ของสมเด็จพระสังฆราชครับ เป็นสร้างเพื่อเกียรติคุณของหลวงปู่โต๊ะ108 ปีครับเล่มนั้นครับสีน้ำเงินเข้มครับ ไปดูครับอยู่ใน YouTube ผมได้ลงเอาไว้อยู่ครับ ไปเปิดดูก่อนก็ได้ครับพระผมจะตรงเล่มหนังสือจริงครับต้นฉบับครับ พระผมก็สะสมก่อนนะครับก่อนจะได้หนังสือครับ พอไปเห็นหนังสือก็ตรงกับพระเราครับ ครับจัดพิมพ์ในโรงพิมพ์จิตรดานะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาด้วยนะครับ ว่าผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าคิดว่ามันใช่ เราก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ปล่อยวางไว้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ไปดูได้ครับ ผมเปิดอยู่ที่ตึกแดงจังชั่นตึกแดงครับชั้น2ครับ มาชมองค์จริงได้นะครับ มีผ้าหลากหลายครับ ครับ ครับ มีหลากหลายครับให้ท่านชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ พิจารณาด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เรามาเล่นตามกันครับนี่คือปิดตาเงินล้านครับตะกรุด2ดอกครับมันมีดอกเดียวด้วยนะครับแช่น้ำมนต์เหมือนกันครับผมได้ไปลงไปแล้วครับ คลิปก่อนนี้ครับ นี่ ตะกรุด2ดอกครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังด้วยนะครับ ดูสิครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับคมไหมครับชัดไหมครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามตำรากดไลค์กดแชร์นะครับ ตามความเข้าใจส่วนตัวคุณและผมนะครับตรงกันก็กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ